สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะก่อนอื่นนะหนูให้ชมหน้าพระคร่าวๆกันก่อนนะคะแล้วก็ มาชมช่องทางการติดต่อกันนะคะพี่นะ ยุ้ยพระบ้านนะคะแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 095-467-8770 นะคะพี่นะก็วันนี้นะเรามาไล่เรียงทีละรายการนะคะ เป็นงาแกะนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะแล้วก็ปรับแสงนะคะ นี่ ต้องใช้ <coughs> น่าจะเป็น คชสีนะคะพี่นะที่หนูดูนะ อาจารย์เฮงนะถ้า พูดผิดต้องขอประทานอภัยนะคะแต่ว่า เดี๋ยวให้พี่ๆชมหน้าพระให้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากขนาดเล็กนิดนึงนะคะก็ ประมาณ เนี่ย1 นิ้วนะคะ1 นิ้ว1 นิ้วมือนะคะ เลี่ยมกระเช้าเงินมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ นี่ งาแกะช้ำๆสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายหรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามราคากันได้นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ นางเสาห้านะคะวัดสุทัศน์นะคะ นี่นะคะ ดูเป็นเนื้อนวะนะคะเนื้อนวะกับดำนะคะพี่นะ ใครปิดพระนะคะหนูขออนุญาตจัดส่งวันอังคารพร้อมกันทีเดียวนะเนื่องจากว่าไปรษณีย์ที่นี่ปิดนะคะพี่นะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะหยุดนะคะหยุดอีก1วันนะ ข้าราชการหยุด4วันรวดนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะอาจารย์เปิงนะคะ พระสวยๆ EP นี้นำเสนอเลยนะคะพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะ โอ้ผิวสวยๆนะคะพี่นะแท้ดูง่ายนะคะสาสนิมแดงขึ้นนะพระสวยพิมพ์ลึกนะคะ นี่ ดูดีดูสวยงามนะลูกค้านะคะพี่ FC นี่แหละนะ ชอบนะคะสำหรับจอบเล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินที่หนูเอามานะ คือเราคัดแล้วนะคะพี่นะ พระไม่คัดก็มีเมื่อวานมีพระจะว่าไม่คัดก็คือพระที่เราบางทีก็รวบกองมาเลยนะ300 400 700 800เมื่อวานนี้นะคะ ก็ใครที่ปิดไว้หนูขออนุญาตจัดส่งนะคะอย่างที่บอกนะวันอังคารนะจอบเล็กองค์นี้สวยมากนะคะผิวนะดูหน้าแข้งตรง ผิวมันจัดนะคะพี่นะผิวจัดเลยนะ นี่ รายการถัดมานะคะพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะ เหรียญเนื้อเงินนะคะพระอาจารย์ฝั้นอาจารโล นี่นะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะจำได้แต่ชื่อลายนกสุพนัทนะคะพี่นะ มาจำไว้นะคะแล้วก็ เลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะคะปล่อยหลุดนะ น่าจะใช้ตังค์นะคะน่าจะใช้ตังค์นะ เหรียญหลวงพ่อเหรียญเงินนะคะพระอาจารย์ฝั้นนะ ถัดมานะคะ เป็นหาดน้ำมานนะคะหลวงพ่อสุนนะคะวัดสารกุลนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะพี่นะ รายการนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะคะ นี่นะ ขอบข้างนะคะรอยก้านช่อนะคะ สาสนิมแดงนี่ขึ้นทั่วองค์เลยนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อเงินนะใช้คำว่าองค์ที่2แล้วกันนะคะพี่นะเป็นพิมพ์นิยม B นะคะองค์ที่2เมื่อสักครู่นี้พิมพ์นิยมเมื่อสักครู่นี้พิมพ์คิตานะคะเป็นองค์ที่1นะแจ้งด้วยนะคะ1 2 3นะคะนี่รายการนี้เป็นองค์ที่2นะคะพิมพ์นิยม B นะ รายการถัดมานะคะ พิมพ์นิยมนะคะองค์ที่3นะคะ ถัดมานะคะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะองค์ที่4นะคะอันนี้พิมพ์ขี้ตาสามชายนะคะองค์ที่4นะ นี่นะพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ โอ้รอยก้านช่อสวยงามเลยทีเดียว ราคาไม่แพงนะคะพี่นะหลวงพ่อเงินวันนี้นะคะ ราคาเบาๆนะ รายการถัดมานะคะเหรียญเจ้าสัวนะคะมี2เหรียญนะ เหรียญที่1นะคะพี่นะเหรียญเจ้าสัวเหรียญที่1นะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญที่2นะคะพี่นะ โอ้โหเหรียญที่2สวยนะคะคมลึกเชียว ถัดมานะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ขี่หนุมานนะ รายการถัดมานะคะ เมื่อกี้ทรงครุฑนะคะ ทรงครุฑนะ พิมพ์นี้เป็นขี่หนุมานนะคะ พี่นะ รายการนี้ทรงครุฑ ทรง ขี่หนุมานนะ รายการแรกทรงครุฑนะคะ รายการถัดมานะคะ โอ้โห เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญนี้สวยนะคะนี่ โอ้โห ดูคราบ ความเก่านะคะ ขีตกันขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ สำหรับหลวงพ่อไปรายการนี้นะคะ สวยมากนะคะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นรอยประกบเหรียญนะคะ ชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เกตชโยนะคะ วัดเกตนะคะ เมื่อวานมีลูกค้าหลายท่านนะคะ พี่ FC หลายท่านนะ โทรมาถามวัดเกตนะคะ น้องแจ้งไปว่า EP นี้หนูได้มา2องค์นะคะ สำหรับเกตชโยนะ ให้รอชมวันนี้นะคะ พี่นะนี่นะ ด้านข้างนะคะ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับวัดเกตนะคะ หลังจากลูกค้าปิดนะคะ มีโทรมาถาม2ท่านนะคะ มา ถัดมานะคะ เป็นนางพญานะคะ พิมพ์เข่าตรงนะคะ โอ้โห นางพญาวันนี้สวยมากเลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ กุ เมืองลพบุรีนะคะ ยอดขุนพลนะคะ ซุ้มเรือนแก้วนะคะ พี่นะ ยอดขุนพล ซุ้มเรือนแก้วนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะขุนแผนนะกุ บ้านกลางนะคะวัดบ้านกลางนะ ขุนแผนนี่เมตตามหานิยมนะคะพี่นะ ใครมีพกติดตัวนะคะมหาเสน่ห์นะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระคงลำพูนนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่สำหรับรายการนี้ไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะ พระสมเด็จนะคะวันนี้มี3องค์นะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะรายการแรกนะคะแจ้งนะคะองค์ที่1นะคะพี่นะองค์ที่1นะคะ องค์ที่2นะคะถัดมานะคะ ถัดมานะคะเป็นองค์ที่3นะคะพี่นะโอ้โห องค์ที่3นี่สวยมากนะคะ นี่ เนื้อนะคะด้านข้างนี้นะ ยุบยับย่นนะคะพี่นะ เนื้อหนุบหนับนะคะเป็นขนมตุบตับมวลสารแน่นๆนะคะ หลากหลายสีนะคะชัดเจนมากนะคะสำหรับ รายการองค์ที่3นะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ไม่ใช่กรอบเงินนะคะพี่นะต้องแจ้งก่อนนะ ใครสนใจนะคะทักทายมานะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ กรอบไมคอนเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหหน้าพระสวยมากนะคะเหรียญสวยๆนะคะแบบนี้นะหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะหลวงพ่อเกษม เนื้อเปียกทองนะคะ นี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มนะคะ ยกซุ้มให้กับ ให้ทุกองค์นะคะพี่นะให้ทุกองค์3องค์เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาแล้วทุกองค์นะคะ นี่นะคะที่ระลึกนะสุสานไตรรักษ์นะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะต้องขอประทานอภัยจริงๆที่ไม่ทราบนะคะหนูไม่ทราบที่นะหนูลองเซิร์ชดูแล้วนะคะ เป็นรูปถ่ายนะคะเลี่ยมกรอบเงินข้างนอกเลี่ยมกรอบเงินนะคะข้างในนะคะเป็นรูปถ่ายเลี่ยมกรอบเงินด้วยนะคะแล้วก็ มีผ้ายันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีเหรียญหลวงพ่อนะโอ้โหโคตรสวยอ่ะนี่ ดูกรอบนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะ อย่างที่น้องบอกนะรูปด้านในก็เลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่นะด้านนอกนะคะ กรอบเงินเรียบร้อยนะเพราะว่าอัดมาถึง3รายการนะมีผ้ายันแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนะโคตรเก่านะคะพี่นะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะคะอาจจะมีอีก EP หนึ่งนะคะบ่ายๆเย็นๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นพระอะไรนะคะ อาจจะเป็นพระเลี่ยมทองขึ้นหรือว่าพระย่อยพระหลักร้อยนะคะเดี๋ยวดูนะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆนะคะพี่นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ